ผมไม่ได้หวีเลย จะโยนหวีไหน จะหวี เฮ้ยโดนแก้ว ผมยาวจริงไม่ได้ตัด ขออนุญาตหวีผมนะครับผมต้องลุงนัง สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกท่านเลยครับที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 20 นะครับ วันที่ 20 มิถุนายน พ.ศ. 2568 นะครับ สวัสดีคุณดูสองท่านนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
เราย้ายมาอยู่แบบนี้ดีไหมคะ
ขณะที่ยังไม่นอนก็พูดคุยทักทายกันก่อนนะครับ ก็คอมเมนต์พูดคุยสอบถาม ได้เลยครับผม อะไรเข้าตา สวัสดีท่านผู้ชม22ท่านนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม22ท่านนะครับขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชม แล้วก็ขอบคุณมากครับที่กดไลค์ให้ครับผม ขอทุกท่านที่เข้ามารับชมในวันนี้นะครับ จงโชคดีมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ คิดเงินขอได้เงินคิดทองขอได้ทองนะครับผม สวัสดีครับพี่สวัสดีพี่ อังกฤษผมอ่านไม่ออกครับต้องขออภัยครับผม ถ้าเป็นไปได้ขอพี่เว้นวรรคภาษาไทยมาด้วยครับเขียนภาษาไทยครับโดยชื่ออะไรครับ สวัสดีพี่ PHOFPDPDOF ครับสวัสดีครับพี่ สวัสดีพี่เบญจวรรณนะครับผมสวัสดีพี่เบญจวรรณนะครับทักทายครับพี่ สวัสดีทุกท่านนะครับโอ้นี่ก็มีคนกดไลค์ให้3ท่านแล้วครับต้องขอบคุณ สำหรับผู้ที่กดไลค์ให้ด้วยครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้ครับพี่น้องครับ วันนี้ช้างเมืองสุรินทร์ก็มาไลฟ์สดพูดคุยทักทายพี่น้องก่อนนอนครับจะพยายามไลฟ์สดให้ได้ทุกวันถ้าผมเลิกงานเร็วมีเวลาบ้างนะครับ ผมก็ได้ทำช่อง YouTube ประมาณ2เกือบ3ปีได้ครับผมก็ได้ขาดช่วงอยู่ตอนหนึ่งช่วงที่โทรศัพท์เสียครับขาดช่วงประมาณครึ่งปีครับ ประมาณ6เดือนที่ผมไม่ได้ลงคลิปเลยนะครับผม แล้วก็ไม่ได้ไลฟ์สดเลยครับช่วงนั้นฟีดดันดีมากครับปกติ ช่องผมนั้นมีผู้ติดตามหลักหมื่นคนตั้งนานแล้วครับแต่เสียดายโทรศัพท์ผมพังก่อนนะครับ ดวงไม่ดีเลยพังก่อนไม่มีเงินซื้อครับ ห่างขาดไป6เดือนครับตอนนั้นเสียดายมาก6เดือนกว่า แต่ก็ช่วงที่2ก็ช่วงสงกรานต์ กลับบ้านไปก็โทรศัพท์เสียหน้าจอแตกอีกให้หลานไป หลานจำทำหน้าจอแตกก็ห่างไป2เดือนกว่าก็ไม่ได้ลงคลิปไม่ได้ไลฟ์สด ก็เพิ่งได้โทรศัพท์มาประมาณครึ่งเดือนได้ครับไม่ถึงครึ่งเดือนหรอก13-14 วันเนี่ย ไปนะครับ ก็เลยได้มาไลฟ์สดทักทายพี่น้องทำคลิป short คลิป reel ให้พี่น้องได้ชมอีกสัก ถ้าผมมีโทรศัพท์ผมจะทำคลิปอยู่ตลอดครับคลิป ถ้าไม่ใช่คลิปยาวก็เป็นคลิปคลิปสั้นครับคลิป reel นะครับผมคลิป short นะครับว่าคลิป short ตอนนี้ก็เปลี่ยนการเมืองไทยก็ร้อนแรงนะครับตอนนี้นะครับเรื่อง ไทยกัมพูชาก็ไม่รู้สถานการณ์จะเป็นยังไงบ้างต่อไปในอนาคตครับ นายกจะได้อยู่ถึง10 ปีนี้หรือเปล่ากับนายกรัฐมนตรีของไทยเรานะครับ สวัสดีกันดู3ท่านนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ช้างเมืองสุรินทร์นะครับผมทำช่องเกี่ยวกับพระเครื่องภาษาอีสานเกจิคณาจารย์ทั่วไป หรือท่านใดที่ไม่ชอบพระเครื่องก็สามารถกดติดตามสามารถรับชมช่องผมได้นะครับผมก็ทำคลิปแบบ จะพยายามทำคลิปแบบแนวคลายเครียดให้พี่น้องได้ชมแล้วก็เล่าข่าวสถานการณ์ต่างๆครับ ผมก็จะพยายามพัฒนาช่องต่อไปครับผม คือจะพยายามทำหลากหลายครับ ไม่จำเป็นต้องพระเครื่องอย่างเดียวผมจะทำ สารงานไปหลากหลายเครื่องพระบ้างอันโน้นบ้างนี่บ้างคือแก้เครียดนะครับดูแลสนุกครับ จะไม่เจาะจงแต่เรื่องพระเรื่องเดียวครับ
ที่มาเกาะข้างๆตำแหน่ง3ข้อนี้มันจะแข็งตึงมากจุดนี้เราจะใช้แก้การตึงคอเสื่อมได้ครับปวดคอล้าวลงแขนปวดคอ
พี่น้องทานข้าวกันหรือยังครับพี่น้อง
การตึงคอเสื่อม
พี่น้องสองท่านครับคนดูสองท่านทานข้าวกันหรือยังครับวันนี้ ได้อะไรทานข้าวครับ
อันนี้คือ C6 C7 C1 นะฮะอันนี้อยู่ระหว่าง C6 กับ C7 นะก็จะตำแหน่งนี้นะก็จะตำแหน่งระหว่าง C7 กับ T1 นะครับตรงจุดนี้นะฮะนี่คือจุดที่เราจะใช้แก้เนาะ แรกเรา
นี่รู้สึกแสบตาครับไฟส่องตาครับ รู้สึกแสบตาเลยครับไฟแรงเกินไป กดไฟลงหน่อยครับผมรู้สึกแสบตาครับ
อันนี้แก้ปวดคอ
น่าจะดีนะครับ ไฟแยงตาครับผม
หายใจไม่อิ่มนะฮะ จุดหนึ่งก็จะเป็นตำแหน่ง
ไฟไลฟ์สดผมแรงครับ ไฟวัดแรงนะครับไลฟ์สด
ปวด tension ปวดหัวความเครียดนอนหลับไม่พักผ่อนไม่เพียงพอ หลังจากนั้นพอเราได้สองจุดนี้นะฮะเราต้อง
พี่น้องรับชมจากที่ไหนกันบ้างครับ รับชมจากจังหวัดไหนกันบ้างเอ่ยนะครับคอมเมนต์ บอกน้องด้วยครับว่ารับชมจากที่ไหนกันบ้างครับพี่น้อง
ก็จะใช้วิธีในการยกซอสไปแบบนี้นะครับ
ผมก็จะพยายามไลฟ์สดประมาณวันละ20 นาทีครับผม ก่อนนอนครับทักทายพี่น้องครับ
ทำให้แรงเนี่ยนุ่มลึกหนักแน่นครับค้างไว้30 วินาที
พี่น้องรับชมจากที่ไหนกันบ้างครับ ตอนนี้รับชมจากที่ไหนบ้างเอ่ย ครับ เดี๋ยววันนี้ผมว่าจะทำคลิปเรียวครับคลิปเรียว นี่ครับเกี่ยวกับนี่ครับพระเครื่องครับพี่เรียว ผมทำคลิปเรียวพระเครื่องคนดูเยอะครับผม เดี๋ยวจะทำองค์นี้ครับสมเด็จหลวงปู่หงส์ สมเด็จหลวงปู่หงส์ครับผม
เราก็จะกดเข้าหาตำแหน่งที่คอ
พรหมปัญโยนะครับวัดเพชรบุรีนะครับ
ไม่ได้กด นะ ถ้าตำแหน่ง ซอนที่ไม่นิ่งก็กดได้ ใช้วิธีการซ้อน
สวัสดีทุกท่านเลยครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมในวันนี้นะครับ
ดูว่าจุดไหนเป็นจุดสำคัญบ้างให้เขาก้มคอลงไปก่อนนะฮะพอก้มคอแล้วเราจะหาตำแหน่งที่นุ่มที่สุดของคอ
สวัสดีดู3ท่านนะครับสวัสดีดู3ท่านนะครับตอนนี้พี่รับชมจากที่ไหนกันบ้างครับตอนนี้ รับชมจากจังหวัดไหนบ้างเอ่ยคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้เลยครับพี่ คอมเมนต์พูดคุยกับน้องได้เลยครับผมอยากถามเรื่องอะไรครับ หากพี่คอมเมนต์มาผมก็จะมีเรื่องคุยต่อยาวครับแต่ถ้าพี่ไม่คอมเมนต์มาผมคุยคนเดียวก็คุยไม่ค่อยได้นานครับผม <laughs> ไม่รู้จะคุยเรื่องอะไรนะครับ เห็นโทรศัพท์ติดๆไหม ฮะ โทรศัพท์มันล้มจะติดไหม ติดมันล้มไหม ติดมันล้มไหม ไม่ล้มเหรอ อยู่เซลน้ำเข้า สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยครับ ตอนนี้ท่านผู้ชมรับชมจากที่ไหนครับตอนนี้อยู่จังหวัดไหนครับผม วันนี้สถานการณ์ก็ เมื่อวานครับ เมื่อเช้านี้ครับท่านนายกก็ได้บินไปที่จังหวัดอุบลราชธานีครับไปเยี่ยมเยือนท่านแม่ทัพภาคที่2นะครับ ที่จังหวัดอุบลราชธานีครับผม นายกก็ได้บินไปก็ สงสัยจะไป ปรับความเข้าใจกับแม่ทัพภาคที่2หรือเปล่าครับ ท่านนายกรัฐมนตรีอุตส่าห์บินไปถึงจังหวัดอุบลราชธานีครับวันนี้ พี่น้องทานข้าวยังครับทานข้าวเย็นหรือยังครับพี่น้องครับ ทานข้าวเย็นหรือยังครับผม รู้สึกแสบตาจริงผมเราจะไลฟ์ไม่ได้นานนะพี่น้อง น้ำตาแทบจะไหลเลย เดี๋ยวจะไลฟ์20 นาทีครับขออนุญาตลงไลฟ์ครับผมเพราะว่ารู้สึกแสบตาจริงครับตาแดงเลยครับ กดไฟตรงนี้ครับ โอเคหน่อย รู้สึกหาวง่วงนอนแล้วครับตอนนี้ <laughs> หาวนอนแล้วครับรู้สึกง่วงแล้วครับพี่น้อง3 ทุ่มกว่าแล้ว
ลงมาหานอนซะ ลมมันร้อนนั่งเร็ว
ไม่หันไปเดี๋ยว ไม่เยอะละหันพัดลมไปก่อน นมน้ำมากินดู
ตั้งให้มันตรงสิ มันร้อน
พัดลมแย่งกันเลยร้อนตอนนั้น ขออนุญาตกินขนมครับพี่น้อง อุ้ยกินข้าวโพดหอมเลย ขออนุญาตกินขนมปังครับมาครับกินขนมปังด้วยกัน หอม อ่ะ
เหนียว
เอา สวัสดีคุณดู3ท่านนะครับสวัสดีครับ นะครับทานขนมด้วยกันครับกินขนมด้วยกันขนมปังครับ อ้วนแท้เลย ไม่อ้วนให้รู้ไปครับกินข้าวเสร็จกินขนมปังต่อ <laughs> อ้วนชุดนี้ครับถ้าไม่อ้วนให้รู้ไป สวัสดีคุณดูสองท่านนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ คอมเมนต์พูดทักทายกันได้ครับพูดคุยทักทายกันได้เลย พี่น้องรับชมจากที่ไหนกันบ้างครับตอนนี้ รับชมจากที่ไหนกันบ้างครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ปทุมธานีครับ ปทุมธานี มาชมเหรียญหลวงปู่หงส์ครับ หลวงปู่หงส์พรหมปัญโยเหรียญเจริญพรบนครับหลวงปู่หงส์ ครับข้างหลังเป็นพระพิฆเนศ เหงื่อท่วมครับร้อนครับ เดี๋ยวไลฟ์สดเสร็จสัก20 นาทีก็ไลฟ์สดเสร็จก็จะทำคลิป short ครับคลิปเรียวนะครับลง short สักหนึ่งคลิปเย็นคลิปเช้าคลิปครับผม ผมก็เลยทำช่อง YouTube มา เกือบ3 ปีครับ2 ปีกว่าเกือบ3 ปีแล้ว แต่ยังไม่ผ่านกฎครับ มีแต่อุปสรรคแล้วก็โทรศัพท์พังก็ขาดการไลฟ์สดกับการทำคลิป เรียกว่าโทรศัพท์เสียเอง ไม่ต่อเนื่องกับทำคลิปทำช่องไม่ต่อเนื่องผ่านกฎยากครับ ก็เปิดช่องทำเล่นๆไปครับ ผ่านเมื่อไหร่ก็อีก10 ปีค่อยผ่านก็ได้ <laughs> ไม่ซีเรียสครับ ทำเล่นๆไป แต่ใจจริงผมก็อยากทำจริงจังๆครับผม แต่ภาวนาอย่าให้โทรศัพท์เสียครับนี่ครับผมจะมาพยายามไลฟ์สดทำคลิป short ทุกวันทุกวันครับ อย่างสม่ำเสมอครับภาวนาอย่าให้โทรศัพท์พังอีกถ้าพังอีกขาดการต่อเนื่องชิบหายอีกครับ <laughs> ปกติช่องผมน่าคนติดตามหลักหมื่นนานแล้วครับถ้าโทรศัพท์ไม่เสียนะเป็นหมื่นผู้ติดตามแล้ว หมื่นกว่าเกือบ20,000แล้วครับ แต่เสียช่วงหนึ่งขาดไป6 เดือนครึ่งปีไม่มีโทรศัพท์ใช้ผมเซ็ง เลยช่วงหนึ่งก็ในช่วงไปบ้านกลับมาสงกรานต์ก็ไม่มีโทรศัพท์ใช้ ร้านทำหน้าจอโทรศัพท์พังครับขาดช่วงไป2 เดือนกว่า <laughs> นี่อะไรเพิ่งมาไลฟ์สดมาไม่ถึง10 วันนะ7-8 วัน พี่น้องท่านใดทำช่อง YouTube บ้างครับตอนนี้คอมเมนต์มาหน่อยครับ มีพี่ๆท่านใดที่รับชมในนี้ทำช่อง YouTube ไหมครับ ไม่ทราบว่าผ่านกฎกันบ้างหรือยังครับพี่น้องผ่านกฎบ้างหรือยังครับ ผ่านกฎสร้างรายได้ยังครับพี่น้อง บางคนก็ ผ่านง่ายบางคนก็ผ่านยากนะครับ บางคนก็ทำคลิปเจอคลิปแบบปังๆก็ผ่านเร็วเนาะ บางคนก็เหมือนผมเนี่ย <laughs> ทำเป็นร้อยร้อยคลิป131คลิปยังไม่ปังสักคลิปเลยครับ <laughs> คลิปยังไม่โดนใจพอ ยังไงก็ทำไปเรื่อยๆครับผม100 กว่า คลิปเลยครับ131คลิปครับ ทำไป ตั้งแต่เริ่มต้นมาร้อยกว่าคลิปแล้วยังไม่ผ่านครับ แต่คลิปไม่มีคุณภาพเลยว่าได้ไม่ค่อยมีคุณภาพ ว่าตัวเองไม่มีคุณภาพก็จริงครับ ไม่ทำเหมือนคนอื่นเขาเนาะมันผ่านยากครับผม ส่วนมากเป็นคลิป 4-5 นาที 4-5 นาทีมันไม่10 นาที คลิป10 นาทีหายากครับ ก็เลยผ่านยากคลิปสั้นเกินอย่างน้อยก็ต้อง10 นาทีขึ้นนะคลิป ลงคลิปวิดีโอ ตอนนั้นผมจำได้ว่าชั่วโมงผมผ่าน ถึง 3,000 กว่าชั่วโมงแล้วนะดันโทรศัพท์มันพังก่อน แล้วขาดตอน6 เดือนกว่า อีกไม่กี่ชั่วโมงอะอีกไม่กี่ร้อยชั่วโมงมันก็ผ่านกฎแล้วเสียดายมาก เสียดายทีนี้ก็เหลือแค่เท่าไหร่600 กว่าชั่วโมง สวัสดีท่านผู้ชมหนึ่งท่านนะครับ ท่านใดที่ยังไม่นอนก็มาคอมเมนต์พูดคุยทักทายกับผมได้เลยครับผม ผมก็จะไลฟ์สดสักประมาณ20 นาทีก็จะลงไลฟ์ครับขออนุญาตลงไลฟ์ไปตัวขอตัวไปนอนก่อนครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้ก็เดี๋ยวผมทำคลิป short คลิปเดียวสักคลิปหนึ่งนะครับ ผมกะว่าจะทำเช้าคลิปเย็นคลิปครับเช้าคลิปเย็นคลิป ครับ ตอนนี้ก็ ผมไลฟ์สดถึงนาทีที่ 21 นะครับ เดี๋ยวผมก็ต้องขออนุญาตไป ขอตัวไปนอนก่อนนะครับ โอ้เดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับก็อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ช้าง เมืองสุรินทร์คนเล่นพระแท้ด้วยนะครับ ผมก็ทำช่องเกี่ยวกับพระเครื่องครับพระเครื่องสายอีสานเกจิคณาจารย์ทั่วไปครับ ยังไงก็ขอฝากพี่น้องด้วยนะครับผม ครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับการไลฟ์สดนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมช้าง เมืองสุรินทร์ก็ต้องขอบคุณพี่น้องทุกท่าน ที่เข้ามารับชมในวันนี้แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้วันนี้ครับผม ขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ